สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งกับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับสำหรับคลิปวันนี้บอกเลยว่าน่าสนใจมากๆนะครับ ผมมีโปรโมชั่นการลดราคาพิเศษนะครับของ iPhone 11 Pro แล้วก็ iPhone 11 Pro Max นะครับมาให้กับทุกท่านได้เลือกซื้อกัน ท่านใดที่อยากจะซื้อ iPhone 2 รุ่นนี้นะครับแล้วก็อยากจะได้ราคาพิเศษ เดี๋ยวในวันนี้ผมมีโปรลดราคาพิเศษเลยนะครับสำหรับ iPhone ทั้ง 2 รุ่นนี้ ซึ่งสามารถซื้อได้ในราคาเริ่มต้น 7,900 บาท เป็นโปรใหม่ล่าสุดลดราคาส่งท้ายปีเลยนะครับสำหรับ iPhone 11 Pro แล้วก็ iPhone 11 Pro Max เริ่มต้น 7,900 บาทอย่างที่ผมบอกไปนะครับสำหรับ iPhone 11 Pro ส่วน iPhone 11 Pro Max ซื้อได้ในราคาเริ่มต้น 8,900 บาท แล้วที่สำคัญยังสามารถผ่อนได้นะครับผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ 850 บาทเท่านั้น ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเราอยากจะซื้อในราคาเริ่มต้น 7,900 บาท ก็ต้องเป็นการซื้อเครื่องพร้อมโปรอินเทอร์เน็ตนะครับก็คือเป็นการซื้อเครื่องแบบติดโปรแต่ว่าถ้าคนที่ไม่ชื่นชอบนะครับในส่วนของการซื้อเครื่องแบบติดโปรผมก็มีราคาเครื่องเปล่าที่ลดราคาพิเศษมาให้ดูกันด้วย แต่จริงๆแล้วนะครับเราซื้อเครื่องเราก็ต้องใช้อินเทอร์เน็ตอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าให้ผมแนะนำนะครับแนะนำให้เลือกเป็นการซื้อเครื่องพร้อมโปรไปเลย จะคุ้มกว่านะครับส่วนรายละเอียดทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนะครับจะไปซื้อได้ที่ไหนสำหรับ iPhone 11 Pro แล้วก็ iPhone 11 Pro Max เริ่มต้น 7,900 บาท อยากให้ท่านดูกันไปเรื่อยๆนะครับจะมีทั้งโปรปกติมีโปรพิเศษ แล้วก็มีการซื้อเครื่องแบบไม่ติดโปรมาให้กับทุกท่านได้เลือกซื้อกันนะครับไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่ากันก่อนนะครับมาเช็คราคากันสักนิดหนึ่งก่อนที่ iPhone 12 จะวางขายนะครับเริ่มดูกันที่เว็บไซต์แรกนะครับเป็นทางด้านเว็บไซต์ Lazada หรือว่าแอป Lazada นะครับ iPhone 11 Pro Max เป็นเครื่องโมเดลไทยนะครับเครื่องใหม่ประกันศูนย์ไทย 1 ปีเต็ม จากราคาปกติ 39,900 บาทนะครับลดเหลือ 31,999 บาทสำหรับร้านนี้ เท่าที่ผมเช็คราคามานะครับร้านนี้จะขายถูกที่สุดแล้วสำหรับเว็บไซต์ Lazada เพราะฉะนั้นถ้าท่านอยากจะซื้อในตอนนี้นะครับผมแนะนำให้กดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย แต่ว่าถ้าอยากจะรอก็แนะนำให้รอไปก่อนนะครับราคาก็อาจจะปรับลงไปมากกว่านี้ ในส่วนของการชำระเงินนะครับสามารถเก็บเงินปลายทางได้เปลี่ยนคืนสินค้าได้ด้วยนะครับภายใน 7 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ 1 ปีเต็ม คุ้มมากๆนะครับใครสนใจอยากจะซื้อกดเข้าไปดูรายละเอียดกันก่อนได้นะครับไปดูรีวิวจากร้านก่อนว่าเป็นอย่างไรบ้าง ถ้าเรามั่นใจนะครับค่อยทำการสั่งซื้อ ส่วนทางด้าน iPhone 11 Pro นะครับเป็นเครื่องโมเดลไทยเหมือนกัน ประกันศูนย์ Apple 1 ปีเต็มนะครับจากราคาปกติ 35,900 บาท ลดราคาเหลือ 28,200 บาทนะครับนี่เป็นความจุ 64 กิกมีให้เลือกกันครบทุกสีนะครับสามารถเก็บเงินปลายทางได้แล้วก็ยังเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วันนะครับถ้าสินค้ามีปัญหามีประกันให้ 1 ปีเต็มนะครับเราซื้อไปแล้วมีปัญหาอะไรนะครับเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน หรือว่าเราจะนำไปเคลมที่ศูนย์ iCare ก็ได้นะครับมั่นใจได้เลยว่าร้านที่ผมเลือกมาให้เป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยทั้งหมดนะครับหรือว่าถ้าเป็นเครื่องนอกเครื่อง refurbish ผมก็จะแจ้งนะครับส่วนทางด้านเว็บไซต์หรือว่าแอป Shopee นะครับสำหรับ iPhone 11 Pro Max เครื่องศูนย์ไทยประกันศูนย์ Apple 1 ปีเต็มเช่นเดียวกันนะครับมีให้เลือกกันครบทุกความจุ ราคาสำหรับความจุ 64 กิกขายอยู่ที่ 31,900 บาทนะครับจัดส่งให้ฟรีถึงบ้าน สินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านตัดสินใจอยากซื้อต้องรีบซื้อนะครับเพราะว่าต่อไปอาจจะไม่มีการผลิตแล้วนะครับสำหรับ iPhone 11 Pro แล้วก็ iPhone 11 Pro Max ดูกันต่อเลยที่ iPhone 11 Pro นะครับจาก Shopee เหมือนกัน ซึ่งก็เป็นเครื่องศูนย์นะครับประกันศูนย์ Apple 1 ปีเต็ม จากราคาปกติ 34,900 นะครับลดเหลือ 28,990 บาท ตอนนี้มีเหลือเฉพาะความจุ 64 กิกนะครับใครอยากจะซื้อก็เข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้ นี่เป็นสรุปราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรนะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบซื้อมือถือพร้อมโปรก็สามารถเลือกซื้อเครื่องแบบไม่ติดโปรกันได้เลย ชอบแบบไหนกดดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรสำหรับ iPhone ทั้ง 2 รุ่นนี้นะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกเลยสำหรับค่าย AIS นะครับสำหรับ iPhone 11 Pro แล้วก็ iPhone 11 Pro Max นะครับนี่เป็นโปรแบบปกติ สามารถซื้อได้ในราคา 18,700 บาทนะครับแล้วก็ถ้าย้ายค่ายมามีส่วนลดให้อีก 1,000 นะครับง่ายๆเลยถ้าท่านไปเปิดเบอร์ใหม่นะครับสามารถซื้อได้ในราคา 18,700 แต่ว่าถ้าย้ายค่ายนะครับก็เหลือ 17,700 บาท ส่วนราคาก็จะเป็นอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ iPhone 11 Pro Max ซื้อได้ในราคาเริ่มต้น 24,200 บาทนะครับส่วนความจุ 256 กิกลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่ซื้อได้ในราคา 39,400 iPhone 11 Pro นะครับลูกค้าทั่วไปซื้อได้ในราคา 18,700 บาท ย้ายค่ายก็เหลือ 17,700 นะครับแล้วก็รุ่นความจุ 256 กิกนะครับสามารถซื้อได้ในราคา 35,400 บาทเท่านั้น นี่เป็นโปรแบบปกตินะครับก็คือใครก็ซื้อได้ในราคานี้นะครับท่านจะไปเปิดเบอร์ใหม่ จะย้ายค่ายเบอร์เดิม หรือว่าท่านใช้เบอร์ AIS แบบรายเดือนอยู่แล้ว ก็จะสามารถซื้อได้ในราคานี้ ส่วนโปรพิเศษนะครับที่ผมบอกว่าซื้อได้ในราคาเริ่มต้น 7,900 บาท ก็จะเป็นโปรนี้เลยนะครับสำหรับ iPhone 11 Pro Max แล้วก็ iPhone 11 Pro เริ่มเพียง 7,900 บาทนะครับแล้วก็ยังสามารถผ่อนสบายๆกับทาง AIS นะครับนานถึง 24 เดือน โดยที่เราไม่ต้องเปลี่ยนแพ็กเกจที่เรามีอยู่ รายละเอียดอยู่ที่ด้านล่างนะครับสำหรับ iPhone 11 Pro Max เริ่มต้นเพียง 8,900 บาท ผ่อนเดือนละ 950 บาททั้งหมด 2 ปีนะครับหรือว่า 24 เดือน ส่วน iPhone 11 Pro นั้นเริ่มต้น 7,900 บาท ผ่อนเดือนละ 850 บาท ทั้งหมด 24 เดือนเหมือนกันนะครับ นี่เป็นรายละเอียดของโปร ผมมีรายละเอียดตารางมาให้กับทุกท่านได้ดูกันนะครับ โปรนี้เป็นโปร AIS Smart Pay นะครับ ซึ่งจะลดราคาพิเศษเฉพาะ iPhone 11 Pro Max แล้วก็ iPhone 11 Pro เท่านั้น ลดราคาตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้เท่านั้นนะครับสำหรับ iPhone 11 Pro Max มีขาย 2 ความจุนะครับ 64 กิกราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 34,900 บาท แต่ว่าถ้าเราซื้อโปรนี้เราก็จะจ่ายในวันที่เรารับเครื่องเพียงแค่ 8,900 บาทนะครับ แล้วก็จะสามารถใช้สิทธิ์ผ่อนเดือนละ 950 บาททั้งหมด 24 เดือน ส่วนความจุ 256 กิกก็ซื้อได้ราคา 8,900 บาทนะครับ แต่ว่าจะผ่อนเดือนละ 1,200 บาท ดูกันต่อที่ iPhone 11 Pro ด้านล่างนะครับ ความจุ 64 กิกจ่าย 7,900 ผ่อนเดือนละ 850 บาท ทั้งหมด 24 เดือนนะครับ แล้วก็ความจุ 256 กิกสำหรับ iPhone 11 Pro ซื้อได้ราคา 7,900 บาทเหมือนกัน แล้วก็ผ่อนเดือนละ 1,100 บาท ทั้งหมด 24 เดือนนะครับ ซึ่งทุกโปรสามารถรับสิทธิพิเศษในการดู AIS Pay นะครับนาน 6 เดือน ส่วนเงื่อนไขนะครับ ถ้าท่านอยากจะซื้อราคานี้ซื้อแบบนี้นะครับ มาฟังเงื่อนไขกันสักนิดหนึ่ง ถามว่าใครจะซื้อราคานี้ได้นะครับหนึ่งเลยจะเป็นเฉพาะลูกค้าที่ถือแพ็กเกจหรือว่าท่านมีแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1,000 บาทของ AIS นะครับ ถึงจะสามารถซื้อได้ในราคานี้ แต่ว่าปัจจุบันถ้าท่านใช้ไม่ถึง 1,000 บาท ท่านก็สมัครได้นะครับในวันที่ท่านไปรับเครื่องเปลี่ยนเป็นโปร 1,000 บาทขึ้นไปนะครับอาจจะเลือกเป็นโปร 1,099 บาทต่อเดือนก็ได้ เราก็จะสามารถรับสิทธิ์นี้ได้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นลูกค้า AIS Serenade Platinum แล้วก็ Gold นะครับที่มีอายุการใช้งานมากกว่า 4 ปีขึ้นไป นี่เป็นรายละเอียดเงื่อนไขนะครับ ถ้าเราอยากจะซื้อราคานี้เราก็อยากจะผ่อนแบบนี้ ถ้าท่านมีข้อสงสัยเพิ่มเติมนะครับ ผมแนะนำให้ท่านไปสอบถามโดยตรงนะครับกับทาง AIS Shop แจ้งกับทางพนักงานนะครับว่าโปร AIS Pay นะครับที่สามารถซื้อ iPhone 11 Pro แล้วก็ 11 Pro Max เริ่มต้น 7,900 บาท จะต้องทำอย่างไร แล้วก็มีเงื่อนไขอย่างไรบ้างนะครับ ผมเพียงแต่นำข้อมูลมานำเสนอให้กับทุกท่านได้ดูเท่านั้น ซึ่งถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยทุกท่านไว้ก่อนนะครับ ข้อมูลทั้งหมดที่ผมนำมาก็นำมาจากทางด้านเว็บไซต์ของ AIS โดยตรงนะครับ นี่เป็นโปรสิทธิพิเศษนะครับที่ผมนำมาประชาสัมพันธ์ให้กับทุกท่านได้ดูกัน เดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ค่ายที่ 2 นะครับสำหรับค่าย dtac iPhone 11 Pro แล้วก็ 11 Pro Max นะครับสามารถซื้อได้ในราคาเริ่มต้น 21,700 บาทสำหรับลูกค้าเปิดเบอร์ใหม่นะครับย้ายค่ายเบอร์เดิมเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนหรือว่าลูกค้าปัจจุบันในระบบรายเดือนของเขานะครับสำหรับ iPhone 11 Pro มีขาย 2 ความจุนะครับ 64 กิกราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 33,900 บาท การซื้อเครื่องพร้อมโปรเริ่มต้น 18,700 ถ้าย้ายค่ายก็มีส่วนลดให้อีก 1,500 บาทนะครับส่วน iPhone 11 Pro Max ความจุ 64 กิกซื้อได้ในราคาเริ่มต้น 34,200 จ่ายล่วงหน้า 3,000 บาทนะครับนี่เป็นรายละเอียดของการซื้อเครื่องพร้อมโปรจากทางด้านค่าย dtac นะครับใครสนใจก็ไปติดต่อสอบถามได้ที่ dtac Shop ทุกสาขา ส่วนค่ายสุดท้ายสำหรับค่าย True Move H นะครับก็ยังเป็นราคาเดิมอยู่สำหรับ iPhone 11 Pro ราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 30,900 บาทนะครับส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรซื้อได้ในราคาเริ่มต้น 17,700 บาท ซึ่งรายละเอียดของโปรก็จะมีให้เลือกกัน 3 แบบนะครับแบบแรกรายเดือนเดือนละ 1,499 บาทต่อเดือน ซื้อเครื่องได้ราคา 17,700 นะครับจ่ายล่วงหน้า 6,200 บาท อินเทอร์เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดนะครับค่าโทรก็ 1,200 นาที โปร 1,099 บาทต่อเดือนนะครับซื้อเครื่องได้ราคา 19,700 จ่ายล่วงหน้า 4,200 บาท อินเทอร์เน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด ส่วนค่าโทรก็ 650 นาที แล้วก็โปร 699 ซื้อเครื่องได้ราคา 21,700 นะครับจ่ายล่วงหน้า 2,500 บาท ทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนนะครับอินเทอร์เน็ตของโปร 699 ให้มาใช้ 30 กิก ส่วนค่าโทรก็ 250 นาที ดูกันต่อที่ iPhone 11 Pro Max นะครับมีขายกันครบทุกความจุนะครับราคาเครื่องเปล่าสำหรับความจุ 64 กิก ขายอยู่ที่ 34,900 บาทนะครับส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรเป็นโปรแบบย้ายค่ายเบอร์เดิม ก็ซื้อได้ในราคา 23,200 บาท นี่เป็นรายละเอียดทั้งหมดนะครับ ใครอยากจะซื้อสำหรับ iPhone 11 Pro แล้วก็ 11 Pro Max จากค่าย True Move H สามารถไปหาซื้อกันได้เลยที่ True Shop ทุกสาขา โอเคนะครับ นี่ก็เป็นการสรุปราคาทั้งหมดสำหรับ iPhone 11 Pro แล้วก็ iPhone 11 Pro Max นะครับ ท่านชอบแบบไหนสามารถเลือกซื้อกันได้เลย ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์นะครับ ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ